ภายใต้ลิงก์ของเรานะ เรามีโปรโมชั่นสุดคุ้มมาให้เพื่อนๆ ลองฟังดูก่อนนะคะ อย่างแรกเลยถ้าเพื่อนๆเริ่มฝากที่ หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ เพื่อนๆจะได้เสื้อยืด FBS นะคะ เนื้อผ้าดีๆ สุดเท่ไปใช้เลยนะคะ ฝาก สามร้อย เหรียญได้ power bank นะคะ คุณภาพเยี่ยมมากจาก Xiaomi นั่นเอง และถ้าฝาก หนึ่งพัน เหรียญขึ้นไปนะคะ ได้ครบหมดเลยเสื้อหมวกร่มพรีเมียมนะคะ แล้วก็ได้สิทธิพิเศษในการรัน อี เอ ฟรีนะคะ กับเรานะคะ โดยไม่ต้องเสียค่า วี พี เอส เพราะเราจะเป็นคนรันให้เพื่อนๆนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะ ได้ของแถมจากการฝากเงิน ซึ่งปกติเพื่อนๆก็ฝากเทรดกันอยู่แล้วถูกไหมคะ นอกจากนี้เรายังมีทางเลือกให้กับเพื่อนๆอีกก็คือเพื่อนๆนะคะ หลังจากฝากเงินเพื่อนๆได้เข้าห้อง Signal ของเรานะคะ ฟรี หนึ่ง เดือนเต็มๆนะคะ ซึ่งห้อง Signal เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จะมีการวางแผนเทรดประจำวันให้กับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เป็นการเทรดทองนะคะ ซึ่งความแม่นยำเนี่ยเพื่อนๆสามารถติดตามเราก็พอจะรู้ว่าแม่นยำประมาณไหนนะคะ คำว่า หนึ่ง เดือนคืออะไรนะคะ ถ้าพอร์ตยัง active อยู่เรื่อยๆ มีการเทรดนะคะ เพื่อนๆก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ แค่นั้นเองเงื่อนไขง่ายมากนะคะ นอกจากนี้ทุกการเทรดมี rebate คืนนะคะ rebate เนี่ยจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของ spread นะคะ และรวมกันเข้าทุกวันจันทร์ตอนเช้านั่นเองนะคะ พอร์ต FBS มีดีตรงไหนนะคะ ต้องบอกว่า FBS เนี่ยเปิดมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมามากกว่า สิบ ปีแล้ว และเขาไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของการฝากถอนนะคะ นอกจากนี้เขามีบัญชีที่เป็น Swap ฟรี และมีบัญชีเซ็นนะคะ น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆหลายๆคนที่ใช้ในการเทรด แล้วก็รัน อี เอ นั่นเองนะคะ ทำไมถึงเราเลือก FBS นะคะ อย่างแรกเลย FBS เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ใหญ่ที่ทำตลาดในเมืองไทยมาเกิน สิบ ปีนะคะ แล้วก็มี rebate คืนนะคะ แล้วก็มีของแถมจัดเต็มนั่นเอง ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีกับเราใช้ Partner Code นะคะ สี่หนึ่งสี่สี่เก้าหนึ่ง หรือว่าเพื่อนๆจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้ามีข้อสงสัยเนี่ยเพื่อนๆแอดไลน์ไปที่ ไลน์ แอด KruJeab Forex นะคะ จะมีแอดมินคอยช่วยเหลือตลอดนั่นเองนะคะ โอกาสพิเศษแบบนี้เรียกว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นมานะคะ โดยการใช้พอร์ต FBS นะคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะคะ เพื่อนๆจะต้องพิจารณาในการเทรดทุกครั้งอย่างรอบคอบนะคะ ไม่งั้นอาจจะพาให้พวกเราเสียหายได้ และทุกครั้งที่ตัดสินใจเปิดพอร์ตต้องย้ำไว้เสมอเลยว่าความเสี่ยงเกิดขึ้นเมื่อเกิดการเทรดนะเพื่อนๆ ย้ำไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณอาลี สวัสดีคุณคนึงนิดนะคะ อ้าวพวกพวกเธอเป็นอย่างไร เราคิดว่านะนะคะ เรามีความคิดนะคะ เรามีความคิดว่าราคาอาจจะมีการย่อตามลักษณะของ pattern diamond นะคะ เอ่อ เหมือน จะบอกว่ายังไงดีอะ มันน่ากลัวว่ามันจะย่อนะคะ จริงๆ ถ้าถามว่าใครไม่ได้ถือออเดอร์มาแล้วอย่าเพิ่งเข้า follow buy นะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสย่อลงไปถึงโซน สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด ได้นะคะ สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด คือน่าจะเป็นจุดรับของวันนี้แหละนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลุด สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะ ก็อาจจะต้องยอมรับนะคะ ทีนี้คำถามนะคะ ใช่ เราก็คิดว่ามันจะลงก่อน คำถามคือเซลได้ไหมนะคะ ก็คิดว่าได้นะ คิดว่าได้นะตอนนี้นะคะ คิดว่าได้ เพราะว่ามันเป็น pattern diamond นะคะ pattern เอ่อ shame right shame right diamond เหรอ <laughs> เออ นั่นแหละนะคะ เอามา เดี๋ยวรอดูนะว่า คือตอนนี้มันจะขึ้นได้เนี่ยนะคะ มันจะขึ้นได้เนี่ย มันควรจะเบรก หกหนึ่ง ขึ้นไปก่อนนะคะ มันควรจะเบรก หกหนึ่ง ขึ้นไปก่อน แต่ถ้ามันขึ้นไม่ได้นะคะ ถ้ามันขึ้นไม่ได้มันจะลงต่อ แล้วก็มีโอกาสลงไปได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แผนการนะคะ เราว่านะนะคะ เราว่าก็ ก็คงจะเป็นอย่างนี้นะคะ จุดรับที่น่าสนใจเนี่ย มันจะอยู่สองโซนนะคะ จุดรับที่น่าสนใจมันจะอยู่สองโซนคือ สามเจ็ดสองห้า นะคะ สามเจ็ดสองห้า กับ สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด นะคะ จะเป็นจุดรับนะ ถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อยไปรอโซนล่างนะคะ มีโอกาสแต่ไม่ได้หมายความว่าการลงครั้งนี้จะลงไปเลยนะคะ เราว่ามันจะเป็นการพักตัวแบบตะต่อนยอนน่ะนะคะ โอ้ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณออนนี่นะคะ คุณส้มเช้ง ขอบคุณมากๆเลย โอ้ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะคะ อ่ะ แอบคุณออนนี่บอกว่าแอบอู้งานค่ะครู เออ <laughs> อ่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ อ้าว มา เดี๋ยวพูดแนวทางแบบนี้ก่อนว่า ว่าแผนการเทรดอะนะคะ ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ วันนี้วันศุกร์ด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ วันนี้มีประเด็นของข่าวที่เราจะต้องจับตาด้วยนะคะ เราคิดว่าการดูรูปแนวตั้งเนี่ยหรือว่าการดูผ่านมือถือในการไลฟ์แบบนี้น่าจะเหมาะสำหรับเพื่อนๆเนาะนะคะอ่ะ วันนี้นะคะมันจะเป็นข่าวที่ถือว่าสำคัญที่สุดในอีเวนต์หรือว่าเป็นข่าวที่สำคัญที่สุดในสัปดาห์นี้เลยนะคะก็คือ Core พี ซี อี Price Index นั่นเองนะคะจะเป็นในเรื่องของดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลนะคะคาดการณ์เนี่ยนะคะว่าจะน้อยลงอันนี้คาดการณ์เป็นบวกต่อทองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดในเชิง Fundamental กันก่อนนะคะว่าราคาทองเมื่อวานนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในแดนบวกหรือว่าปิดบวกนั่นแหละนะคะจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจและก็แรงงานที่แข็งแกร่งทำให้นักลงทุนเนี่ยก็ได้ลดความคาดหวังนะคะว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะแล้วก็สำหรับวันนี้สิ่งที่พวกเราจะต้องจับตาเนี่ยมันคือ Core พี ซี อี Price Index อย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อประเมินแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟดนั่นเองนะคะซึ่งนะคะตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานลดลงกว่าที่คาดทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มมีความลังเลใจนะคะว่าเอ๊ะยังไงนะคะทำให้ราคาทองเนี่ยมันก็กดลงมาได้รุนแรงพอสมควรแต่ก็ไม่ได้คือมันกดลงมานะอ่าเราเราเราพูดก่อนมันกดปุ๊บตรงนี้ใช่ไหมสถานการณ์ที่มันกดลงมา หกพัน จุดเนี่ยมันเกิดจากการเทขายทำกำไรนะคะค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่านะคะแล้วก็ในเรื่องของ การที่เจอโรมพาเวลเจอโรมพาเวลเนี่ยเขาออกมาพูดประมาณว่าการลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเพื่อบริหารความเสี่ยงไม่ได้เป็นจุดเริ่มต้นของการลดอัตราดอกเบี้ยนะมันก็เลยทำให้ราคาทองตอนนี้ลงหนักใช่ไหมแล้วมันก็ขึ้นแต่สิ่งที่เราจะสังเกตเห็นนะคะว่ามันลงจริงๆแต่มันก็ไม่สามารถลงต่ำไปกว่า หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งเจ็ด ได้ตอนนี้นะคะมันอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งถ้าเราดู moving average ห้าสิบเราก็จะพอรู้แหละว่ามันคือไซด์เวย์เพื่อที่เตรียมจะเลือกทางนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นเราเนาะนะคะเรายังมองว่า เอ่อเรายังมองว่า ถ้าใน time frame ใหญ่อะมันจะคล้ายๆกับ bullish flag คือมันจะมีโอกาสไปต่อแต่มันจะไปต่อมันควรจะเบรกสามเจ็ดหกหนึ่งขึ้นไปก่อนนะคะถ้ามันเบรกสามเจ็ดหกหนึ่งขึ้นไปได้เนี่ยมันก็มีโอกาสและถ้าเรามองเทรนใหญ่จริงๆเนี่ยโซนรับเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสองเจ็ด สองเจ็ดสองสองถึงสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดแหละจะเป็นโซนรับที่ได้รุ้นที่ได้ลุ้นในการเข้าออเดอร์นะคะอ่านะคะแล้วก็ในส่วนของ พี ซี อี Price Index นะคะมันถือว่าเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่เฟดเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญนะคะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการตรวจจับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะแล้วก็ครอบคลุมราคาสินค้าและบริการในวงกว้างกว่าดัชนี ซี พี ไอ หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคนั่นเองก็แปลว่านะคะแปลว่า ในสัปดาห์นี้นะคะตัวเลขที่สำคัญนะคะ ตัวเลขที่สำคัญเนาะนะคะ มันจะ โอ้ คุณลิซ่าขอบคุณมากนะคะ ตัวเลขที่สำคัญเนี่ย มันจะไปอยู่ในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ หรือว่ามันจะไปอยู่ในช่วงที่พวกเราอาจจะต้องจับตามองนะคะ คุณเด็กนิวนะคะ บอกว่า B นะคะ B สามเจ็ดสามห้า อ่า นะคะ ก็น่าสนใจ เอ่อ สำหรับเรานะคะ เราคงไปรอโซนล่าง กรอบล่างด้านล่างนะคะ กรอบล่างสำหรับเราก็คือ สามเจ็ดสองสอง ถึง สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด ในวันนี้นะ แล้วก็อาจจะเผื่อไปถึงแบบ เฮ้ย ราคาโดนลากไปถึงเทรนล่างเลยคือ สามพันเจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวอาจจะต้องวางแผนตรงนี้ แล้วก็เพื่อที่จะทำแผนกับเพื่อนๆในห้อง แต่ว่า วันนี้นะคะ ขอรับด้านล่าง และถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าความสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการที่ราคาเนี่ย จะย่อลงมามีเหมือนกันนะคะ โอเคไหม เข้าใจเนาะเพื่อนๆ ตามนี้นะคะ โอ้ วันนี้ใน TikTok คนดูเยอะมากนะคะ หกสิบหก คนขอบคุณมากนะคะ โอ้ รู้สึกดีจังเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ เอ้า เดี๋ยวพูดแล้วก็ขมวดรวบรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า หนึ่งนะคะ วันนี้มันจะมีข่าว ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งเข้ามาก็ต้องบอกว่ามันจะมีข่าวที่เกี่ยวข้องกับการเทรดทองคำนะคะ ในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ซึ่งหนึ่งทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Core พี ซี อี Price Index เรียกว่าเป็น อีเวนต์ใหญ่ของสัปดาห์นี้นะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเทรดกันด้วย โอเคนะ อันนี้คือหนึ่งเรื่อง เรื่องถัดมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อ ในเรื่องของการวางแผนทางเทคนิคนะคะ หนึ่ง ราคาเนี่ยถ้าเราพูดนะคะ มันมีโอกาสย่อลงนะคะ มันมีโอกาสย่อลงได้อีก อีก อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ มันมีโอกาสย่อลงได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองว่า อ่ะ ถ้ามันจะย่อลงก็ให้มันย่อลงมา แล้วเราไป ถ้าเรา ถ้าเราถนัดฝั่ง B เนาะ เราก็จะไปรอ B กันในโซนด้านล่างนะคะ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าวันนี้ก็วันศุกร์ด้วย แล้วถ้าเกิดว่าอย่างไรก็ตามนะ ถ้าราคาหลุดนะคะ สามพันเจ็ดร้อย นะคะ ถ้าราคาหลุด สามพันเจ็ดร้อย เราคิดว่าวางแผนแล้วก็คัดไปก่อน น่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่เราคิดนะ โอเคไหมคะเพื่อนๆ ตามนี้นะ สมาชิกทุกท่านน่าจะพอได้อยู่ น่าจะพอได้อยู่นะคะ ในประเด็นต่างๆเนาะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะ คุณเจนนี่ขอบคุณมากนะคะ คุณออนนี่บอกว่าครูพาทีพีตลอดเพื่อนๆกดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณมาก <laughs> โอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในเรื่องของการ support มากๆ เอ้า โอเคนะคะ สรุปแผนเทรดสั้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครไม่ทันหรืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปให้ ในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่เพื่อนๆพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะ สวัสดีนะคะ ไปละ ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆในตอตอ เพื่อนๆใน Facebook นะคะ ใน YouTube ไปละ บ๊ายบาย